สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องรวยมหามงคล Channel กันอีกแล้ววันนี้ก็ มีวัตถุมงคลหนึ่งชิ้นมาให้ดูกันครับนี่ครับผมใส่กล่องอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆเลยนะครับ นี่ครับมาดูกันเลยครับว่าในกล่องเป็นอะไรกันครับนี่ เป็น เหรียญ ที่ทันหลวงพ่อเลยดีกว่าครับ นี่ครับ อืม ไม่ต้องมีพิธีตีตองอะไรมากมายครับ นี่ครับผมแกะดูกันเลยครับ นี่ครับผม นี่เป็นเหรียญรุ่น อืมไม่บอกยังไม่บอกรุ่นดีกว่าเป็นเหรียญกฐินยืนครับนี่ครับผม นี่ เป็นเหรียญรุ่นกฐินยืนนะครับผิวออกลุ้งๆเลยนะครับนี่ครับผม นี่ครับผม นี่ครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับ นี่ครับผมเป็นรุ่นกฐินพระราชทานครับหลวงพ่อรวยประสาธิโกปีสองห้าห้าเก้านะครับเป็น นี่ครับผมเป็นเหรียญที่แท้ทันหลวงพ่อรวยนะครับนี่ครับผม นี่ดูใกล้กันเลยครับนี่ครับ จมูกโดนนิดหน่อยนะครับ แต่ดูรวมแล้วยังสวยสวยนะครับดู นี่ครับอืมกล้องผมไม่ค่อยโฟกัสนี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับหน้าคมชัดมากเลยครับ นี่ครับผม ผมจับไงให้ดู เดี๋ยวพี่จะตาลายกันครับผมว่า หาโฟกัสยากมากเลยครับ นี่ครับผม เห็นไหมครับ โอ้พี่ตาลายกันแน่เลยเดี๋ยวดูในนี้เอาดีกว่าครับนี่ นี่ครับผมผิวยังออกลุ้งๆอยู่เลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ดูครับนี่โค้ดด้านหลังครับนี่ ดูโค้ดกันเลยครับ นี่ผมนี่ต่อโค้ดด้านนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่โค้ด ชัดๆเลยครับ โค้ดเป็นรุ่นเดียวกับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ นี่ครับผม นี่แต่เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญแจกทานนะครับ ปีสองห้าสองห้าห้าเก้านะครับนี่ครับ สวยนะครับนี่ก็เป็นตรงนี้จะเป็นยันขยื่นนิดๆนะครับ นี่ครับ นี่ เป็นเกิดจากการ ปั๊มนะครับยันขยื่นตรงนี้ แต่ผิวยังสวยๆลุ้งๆเลยนะครับ นี่ครับขอบตัดหน้านี้นะครับนี่ ด้านล่างของเหรียญครับนี่ครับผม นี่ นี่ครับหูบนครับนี่ห่วงยังคมชัดอยู่เลยครับนี่ นี่ครับผม ผิวสวยมากครับดูรวมๆนี่ครับ นี่ ที่ดำๆด้านล่างคือเกิดจากการปั๊มนะครับแล้วลมดำนะครับ แต่องค์นี้ไม่ได้ติดดำมากนะครับนี่ นี่ครับลายกระหนกข้างผิว ดูครับนี่ครับ ไก่นี่ครับชัดเจนครับ นี่ผมไม่ส่องดีกว่าครับผมว่าส่องแล้วผมโฟกัสยากครับนี่ครับ นี่สวยๆนะครับนี่ครับ บล็อกคมๆเลยครับดูหน้าหลวงพ่อได้เลยครับนี่ครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับผม เห็นชัดกันไหมครับนี่ครับ จมูกโดนนิดๆหน่อยๆนะครับพี่ๆครับ แต่ดูรวมถือว่าสวยงามเลยครับนี่ครับ นี่ โอเคครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับอ้าผมมีทีเด็ดอีกอันนึงครับ นี่ เดี๋ยวขอวางก่อนนะครับ นี่ครับผม นี่เห็นไหมครับ ผ้ายันครับผม เดี๋ยวเปิดแบ่งพี่ๆรับชมกันเลยครับนี่ครับ ถือว่า รวมโชว์นี่ครับผม เป็นผ้ายันหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะครับเป็นรุ่น กฐินสองห้าหกสี่นะครับนี่ครับผมนี่ ปั๊มตาวัดชัดเจนนะครับนี่ครับสวยงามครับนี่ครับผม ผืนใหญ่นะครับสี่สิบคู่กว้างสี่สิบนะครับยาวหกสิบเซนนะครับถือว่าใหญ่เลยนะครับนี่ครับผม นี่สวยๆเลยครับนี่ครับ นี่เป็นผ้ายันจะเป็นสกรีนนะครับเป็นผ้ายันแบบสกรีนนี่ครับ เป็นหน้าหลวงพ่อคมชัดมากเลยครับ นี่ครับ นี่ โอเคครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็มาแบ่ง วัตถุมงคล ให้พี่ๆชมกันครับ นี่ครับผมแล้วก็มี เหรียญนี้อ่าดูโค้ดอะไรชัดเจนนะครับพี่ๆครับผมนี่ครับผม มาดูครับนี่ โค้ดเหรียญแท้จะต่อโค้ดประมาณนี้เลยครับนี่ นี่ครับผมโค้ดสวยๆรอเรือนะครับรอเรือสองตัวนะครับนี่ครับผม สวยๆเลยครับนี่ครับต่อโค้ดอย่างนี้ครับ โอเคครับยังไงก็เป็นรุ่นกฐินเหมือนกันครับก็แบ่งแบ่งปันกันชมนะครับพี่ๆครับผมนี่สวยๆเลยครับ โอเคครับผมยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องด้วยนะครับอ่าเหรียญนี้เปิดเช่าบูชาที่เจ็ดร้อยบาทรวมจัดส่งนะครับพี่ๆครับผมนี่ นี่ครับผม แล้วก็ผ้ายันก็เปิดที่หกร้อยบาทรวมจัดส่งให้ครับ เผื่อพี่ๆท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาแอดไลน์มาพูดคุย และเพจคุยกันได้หมดเลยครับสอบถามไม่เช่าไม่ว่ากันครับ คุยกันได้ครับผมยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ